สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่รายการชะโงกทัวร์นั่นเองนะวันนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีครับ ชะโงกทัวร์นั่นเองนะครับ เราอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์
เงินเลย
เราที่นี่คือที่ไหนบอกหน่อยว่าท่านผู้ชมเนี่ยเขาอาจจะสงสัยเอ๊ะบรรยากาศแบบนี้มันน่าจะอยู่ที่ไหนวะ
คือตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบนิดหนึ่งนะครับ
หรอวัด
ครับ
ดูท่าทางน่ากลัวมากเลยนะ
สมศรีสว่าง
ครับ
สมศรีสว่าง
บ้าน โนนราศี
ใช่ไหม
ครับบ้านโนนราศีอำเภอ
เออใช่วันนี้เป็นวันออกพรรษาด้วยเนาะใช่ตอนนี้เรามาทำบุญที่ชนบทมากๆเลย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 นะฮะท่านผู้ชมนะฮะจะให้ท่านผู้ชมดูภายๆรอบๆของวัดแห่งนี้นะเป็นสถานที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยค่อนข้างที่จะมาไม่ค่อยมากแล้วเท่าไหร่หรอกเนาะ
อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นใช่ครับเป็น สถานที่แห่งนี้นะครับ
<laughs> ดูได้แล้วเนาะประมาณ 4-5 คนเห็นจะได้
ครับ
<laughs> รวมพระแล้วก็ประมาณจะ10 คนเห็นจะได้เนาะ ตอนนี้เราก็ยังที่จะมาร่วมทำบุญได้นะตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงเวลาเท่าไหร่เอ่ย
อืม ก็ประมาณ6 โมงเป็นต้นไปครับประมาณ6 โมงเย็นนะฮะไม่ใช่ว่าเฉพาะที่นี่นะครับในวันนี้เนี่ยทุกที่ทั่วประเทศไทยของเรานะครับก็จะมีการทำบุญนะครับมีการเวียนเทียนนะครับเย็นนี้นะครับไฮไลท์ของงานเลยครับคือการเวียนเทียนเมื่อเช้านี้ก็จะมีท่านผู้ชมหลายคนอาจจะได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวแล้ว
เออใช่เนาะวันนี้ ใช่เราจะมาเวียนเทียนที่วัดนี้ใช่ไหมโอ๊ยดีจังเลยจังเลยจังเลยอ่ะ
อาจจะได้มีการไปทำบุญในตอนเช้านะครับซึ่งบรรยากาศตอนเช้า
อืมอืมเนาะ
อีนาลินยัง
น่าเสียดายมากนะครับที่เราไม่ได้เก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
แต่ว่าเธอน่าจะทำบุญบ่อยๆนะ
อุ้ยผมทำบ่อยอยู่แล้วครับ
หรอทำบุญอะไรคะ
ทำบุญ กับโค อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ปล่อยโคนะคะไม่ใช่ปล่อยควายแล้วควายแล้ว เออค่ะช่วงนี้ก็เราก็เปิดรายการเป็นพิธีกรแล้วเนาะเออช่วงต่อไป <laughs> ช่วงต่อไปเราจะไปไหนดี
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปชมกับวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็พิธีกรรมทางพุทธศาสนาซึ่งวันนี้
ใช่ไหมมันจะแปลกไหมเธอว่า
ครับซึ่งวันนี้ก็จะมีชาวบ้านของเรานะครับก็จะมีการมาทำบุญถวาย ต้นเงิน
อ่าฮะ
ครับเขาเรียกว่าต้นเงินเนาะ
ต้นเงินเหรอ ต้นเงินเหรอต้นเงินเหรอฉันถวายกฐินไหม
ไม่ใช่กฐินเป็นต้นเงินธรรมดาเนื่องในวันออกพรรษาก็คือเป็น
เหรอ
พุทธศาสนิกชนเนี่ยก็คือ มีจิตศรัทธาก็เลยได้ทำต้นเงินมาเพื่อจะถวายวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
อ้าวเหรอ เออเนาะ
คุณเบียร์รู้ไหมครับว่า วันสำคัญทางพุทธศาสนาในวันนี้คือวันอะไร
อือฮึ วันนี้เหรอ วันนี้เป็นวันอาสาฬหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นวันอาสาฬหบูชารู้ไหมว่ามีประวัติ
เออใช่นะเว้ยฉันเก่งจังเลยอ่ะ
5 คะแนนรับไปเลย 5 คะแนนนะครับรู้ไหมครับว่ามันมีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง
ฉันอุตส่าห์เดานะเนี่ยโอ้โห ประวัติเหรอวันอาสาฬเท่าที่ฉันเรียนมานะ
อุ๊ยเรียนด้วยมีการศึกษาได้รับมา
เออใช่เดี๋ยวนะคิดก่อนนะ
จากโรงเรียนไหนครับมัธยมบ้านหนองอีโดย
ไม่ใช่ค่ะนอนหันวิทยาสัน
ไม่ใช่ ใช่ไหม
จำไม่ได้วันอาสาฬคือวันอะไรอ่ะ
คือวันที่พระพุทธเจ้านะครับทรงแสดงธรรม กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
แสดงธรรม ใช่ไหม
ครับเป็นวัน
วิจำไม่ได้เลยอ่ะ
ในประมาณก่อน45 ปีก่อนพุทธศักราช
อือฮึ
นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่ไหม แต่ว่า
หลวงปู่มาแล้ว
แต่ว่าถ้าพุทธศาสนิกชนเนี่ยศรัทธา อย่างเงี้ยเนาะก็มาทำบุญด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าฉันศรัทธาผู้ชายแล้วชื่อ
อันนี้ว่าอันนี้ว่า
บูชาผู้ชายไหม
หลวงปู่มาแล้ว
<laughs> จะต้องบูชาผู้ชายด้วยไหมอ่ะ
เสียงนี่
ศรัทธาอะไรก็กลับได้สิ่งนั้น
หลวงปู่มาแล้ว
เอองั้น ช่วงนี้เราก็ขอเบรกเนาะ
ครับ
เบรกกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะช่วงนี้เราก็
เป็นไง
ขอให้ท่านผู้ชมดูภายรอบบริเวณวัดก่อนนะก่อนที่เราจะเบรกไปกับภาพที่สวยๆงามๆบริเวณชนบทแห่งนี้นะครับบ๊ายบาย
ครับแล้วกลับมาเจอกันในรอบหน้าครับ